สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันในแปลงผักค่ะ ก็หยุดงานหนักมา สองสาม วันแล้วนะคะ เพราะว่ามือยังเจ็บอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมาตัดหญ้าในสนามนะคะ แล้วก็เอาหญ้ามาคลุมแปลงผักนะคะ ก็ตั้งใจอยากจะใช้หญ้าจากสนามนะคะ วันนี้ก็ได้ตัดนิดหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าหญ้าที่สนามเนี่ยปกติจะตัดอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แล้วก็อัปเดตแปลงผักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่ปลูกไปนะคะ ก็เริ่มโตขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็คงจะไม่ได้เดินดูนานนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะคะ ก็แค่พรวนดินทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เอาเศษหญ้ามาคลุมนะคะ เหมือนที่เราทำวันนี้นะคะ คลุมไปสักพักเนี่ยมันก็จะแห้งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกันวัชพืชได้ดีนะคะ แล้วก็หันมาฝั่งนี้นะคะ ก็แปลงนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเหมือนกัน ก็จะมีตรงนี้ที่เรามาถอนวัชพืชนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้จะเหลือแค่ต้น Salvia Hummingbird Coral Nymph นะคะสองต้นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ย้ายมาปลูกจากต้นที่เขาเมล็ดร่วงเองนะคะ แต่จะขอบอกว่าตรงเนี้ยมันมีมะละกอ ขึ้นเองด้วยค่ะตรงเนี้ยก็อยากจะถามความคิดเห็นทุกคนนะคะ ว่าอันนี้เราเก็บไว้ดีไหม คือดูจากใบเราก็ดูไม่รู้หรอกว่ามันคือมะละกออะไรใครพอจะทราบไหมคะอย่างเงี้ย มันขึ้นเองค่ะ แล้วก็เอ่อคิดว่าเออหรือว่าถ้าเราต้องเก็บเนี่ยเราจะย้ายดีไหมนะ เพราะว่าไอ้ตัวที่มันอยู่ในอ่า greenhouse นะคะ เราก็ปล่อยตายไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้รดน้ำนะคะ ก็ตรงนั้นมันแน่นเกินนะคะ ก็เลยเอ่อเอาออกไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามะละกออะไรไง ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เก็บไว้ดีไหม แต่ว่าเขาดูแบบดู ยืดหาแสงเหมือนกันนะ ก็คือถ้าย้ายเนี่ยกลัวจะตายไง มันจะตายไหมถ้าย้าย ก็เออก็อยากมีมะละกอเหมือนกันนะ เพราะเราก็ชอบทานส้มตำค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ จะมีต้นนี้ค่ะขึ้นเอง เมื่อก่อนนะเราเคยปลูกอัญชันนะ แล้วก็ตรงตามรั้วฝั่งเนี้ย ตรงเนี้ยมันก็มีอัญชันขึ้น แล้วก็เมล็ดเขาน่าจะร่วง เนี่ยค่ะ ขึ้นเองมาเป็นอย่างเงี้ย คือเราเห็นเป็นดอกอัญชันนะเมื่อเช้าอะเราก็เลยเอ่อเก็บ คือตอนแรกว่าจะขุดขึ้นมาก็เอ้ยไม่ขุดดีกว่า ก็เลยปล่อยไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็เอาซุ้มมา เอ่อปักไว้นะคะ แล้วก็จับเขาเลื้อยอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นอัญชันที่ขึ้นเองก็ปลอดสารนะคะ ก็เลยอยากจะเก็บไว้เพราะว่าคิดถึงการดื่มน้ำอัญชันมะนาวอะไรอย่างเงี้ย เอามาทำบัวลอยอะไรเงี้ย ซึ่งก็เคยทำมาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็แปลงถัดมานะคะ แปลงนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ไม่ได้ปลูกด้วย อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เราปลูกถั่วพุ่มในนี้แล้วเขาเมล็ดร่วงนะ แต่ว่าขอบอกว่าที่ไม่ได้ถอนเพราะว่ามันมีตรงนี้ค่ะ มันมีเพลี้ย มันมีเพลี้ยดำๆตรงเนี้ย เราก็เลยจะเก็บไว้ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็น trap crop อะก็คือเหมือนเป็นตัวล่อให้เพลี้ย คือไหนๆมันก็ลงต้นนี้แล้วไง เราก็เลย ปล่อยไปเลยละกัน เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปลงต้นอื่น เพราะว่าเราปลูกถั่วพุ่มเพิ่มนะคะ ก็เลยตรงนี้เนี่ยจะทิ้งไว้ก่อนให้มันกินให้เต็มที่ไปเลย ก็คือจนกว่าแปลงนี้เนี่ยจะทำอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีพริกนะคะ ซึ่งก็มาถอนนี่ค่ะถอนวัชพืชแล้วก็เริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าที่ปลูก ที่ปลูกไปนี้อะไรยังเหลือบ้างนะคะ ก็ยังจะมีต้นเนี่ยค่ะซาเวียสีม่วงดูสภาพที่เราปักชำไว้นะคะ ก็ยังยังเหลืออยู่ทุกที่ที่ปักไว้นะคะ ทางโน้นก็มีพริกก็มีเยอะดกเหลือเกิน เก็บไปละชุดหนึ่งนะคะ ก็แห้งคาต้นอย่างนี้ก็มีเมล็ดก็ร่วงลงนะคะ เดี๋ยวคงได้ต้นพริกขึ้นเต็มเลยอะตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวเราคงจะตัดแต่งแล้วก็ใส่ขี้วัวตามที่คำแนะนำนะคะ มีคนบอกว่า ให้ตัดแต่งแล้วใส่ขี้วัวแล้วมันจะอยู่ได้นาน พอดีว่ามีขี้วัวอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะดกมากแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยทานเผ็ดไง มันก็ไม่ค่อยได้เก็บทานนะคะ แล้วก็แปลงต่อไปนะคะ แปลงนี้ตอนแรกมี ฟักทองสรุปก็ไม่ได้ทานนะคะ ปล่อยตายแล้วก็เลยเอาออกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันก็จะมีมะเขือ มะเขือนี่ก็ไม่ได้ทานเหมือนกัน เหมือนปลูกไว้เฉยๆ <laughs> เนี่ยร่วง จนมันแบบว่าเป็นสีเหลืองอย่างนี้แล้วอะแต่ก็คือต้นเขาแข็งแรงอยู่นะคะ นี่ค่ะกำลังจะออกมาใหม่ มีมด มีเพลี้ยด้วย แล้วก็มันมีต้นดาวเรืองฝรั่งเศสที่ยังสวยอยู่ต้นหนึ่งนะ ก็เลยเก็บไว้ต้นนี้เพราะว่าเขาโตละ นี่ค่ะ ดอกสวย แล้วก็เราเอาเอ่อมันจะมีแบบว่า ต้นก่อนหน้านี้มันจะมีมากกว่าหนึ่งต้นนะคะมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วจะมีเมล็ดเอ่อแห้งนะคะ เราก็เลยเอามาโรยไว้นะคะ เดี๋ยวเอามาโรยไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าว่าขึ้น ขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเคยโรยแล้วมันขึ้นนะ คือโซนตรงนี้แหละอยู่ในแปลงพริกนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าขึ้นจะได้แบบว่าย้ายไปปลูกแปลงอื่นได้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ อันนี้ไปแอบเพาะมาเล่นๆ เพราะว่ามันเหลือเมล็ดชุดสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นบานชื่นนะคะ เพาะไปเมื่อวันที่สิบสอง ก็วันนี้วันที่อะไรยี่สิบกว่าแล้วนะ ประมาณเกือบสองอาทิตย์แต่ไม่ถึงเนี่ยค่ะ เอามาลงดินละ คือความจริงลงหกต้นนะ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วมันมา <laughs> เมื่อวานลงไปเมื่อวานซืนเองนะ แล้วเมื่อเช้ามาเนี่ย มันหายไปเลยค่ะ มันมีคนมากินอะ ไม่รู้ตัวอะไรมากิน กินยอดไปเลยอะ ก็เลยแบบเออ ดึงออกมาแล้วมันมีรากอยู่เลยก็เลยปล่อยไว้ถ้า แต่คงไม่ติดแล้วค่ะ ก็คงตายแต่ว่าก็ช่างมัน ก็จะมีเนี่ยค่ะ มีห้าต้นเล็กๆที่ใบจริงออกมาแล้วนะคะ ก็ปล่อยไป แล้วก็ตรงนี้จะมีถั่วพุ่มค่ะหนึ่งสองสามสี่มันเป็น เมล็ดที่มัน ที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้เราปลูกไปหลุมละสองใช่ไหมคะ ก็เลยมันเกินมาก็เลยถอนมาปลูกตรงนี้ค่ะ มันเกินมาห้าแต่ว่าปลูกไปสี่เพราะว่าอีกต้นหนึ่งรากไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ เสียงหายใจอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งจะตัดหญ้ามา แต่ว่าตอนนี้ไม่ร้อนแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็อันนี้ยังไม่มีอะไรก็คือย้าย ย้ายต้นเวอร์บีนาไฟเนสมานะคะ ก็โอเคเลยค่ะ ติดชูชันสวยงามนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาแห้งอย่างนี้แหละ ถ้าเขาแบบว่าดอกเสร็จนะคะ คือดอกจบเนี้ย มันก็จะแห้งก็จะปล่อยให้เป็นเมล็ดร่วงไปค่ะ ตอนนี้ย้ายมาเพิ่มนะคะ ย้ายมาจากแปลงโน้นค่ะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ยังไม่รู้จะปลูกอะไร ช่วงนี้มันร้อน แล้วก็วันนี้ไฟดับด้วยไม่มีน้ำรดต้นไม้เลยค่ะ เพิ่งมา ก็เลยจะเพิ่งจะได้รดตอนนี้ค่ะ แล้วก็แปลงนี้อัปเดตนิดนึงนะคะ มันจะมีต้นฟักทองถุงทอง ซึ่งตอนแรกสภาพแบบ แทบไม่ดีแล้วอะแล้วเราก็เกือบจะถอนแล้วนะ แต่ว่าเออ ก็เปลี่ยนใจลองลองแล้วกันทิ้งไว้ ตอนนี้เนี่ยค่ะสวยมากใบใหม่ขึ้นมาเต็มเลย อันนี้คือไม่ได้ตัดยอดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คือต้นจริงๆตอนแรกจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบเหี่ยวใบโดนกินนะคะ แล้วก็ตัดใบที่มันโดนกินออกแล้ว ชุดนี้คือเป็นใบใหม่หมดเลยค่ะ นี่ ก็ก็มีแบบว่าแทงยอดออกมาใหม่นะคะ มีดอกด้วยแต่ว่ามีแต่ตัวผู้ไปก่อนนะคะ ยังไม่มีตัวเมียค่ะ นี่ ใบใหม่ก็ค่อยดูแบบว่า <laughs> ดูมีความหวังหน่อยว่าน่าจะได้ทานไหม โอเค แล้วก็มีกระเพรานะคะ นี่ขึ้นเองค่ะ ในแปลงฟักทองนะคะ แปลงเดียวกันนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้นะคะ เราเอาไอ้บานชื่นมาปลูกด้วยนะคะ มันเพาะได้เยอะเหมือนกันค่ะ ก็ ตรงนี้มีแปดต้นนะคะ ก็เอาปลูกเรียงไปนะคะ ยังไม่โดนกัดค่ะ <laughs> ยังอยู่ครบค่ะต้นนี้ ตรงกลางก็จะมีซาเวียฮัมมิงเบิร์ดนะคะ ตอนนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น่าจะโดนแมลงกัดค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวสักพักน่าจะดีขึ้นค่ะ ฝั่งนี้ที่ลงต้นบานชื่นไปนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ เอ่อ มันจะมีลงไปกี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต้น แล้วก็มีต้นนี้ค่ะ โดนกินหัวเหมือนกัน แต่คือเราปล่อยไง แล้วเขาก็แทงมาใหม่ก็เลย โอเค ลองปล่อยไป และอันนี้จะมี อ่า อะไรนะ มะเขือเทศนะคะ ก็ สี่ต้นย้ายมาจากแปลงโน้นค่ะ เห็นไหม แปลงโน้นอะ ย้ายมาไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าแดดน่าจะได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เอา เศษหญ้ามาคลุมตรงนี้ค่ะ แปลงนี้เหมือนกันค่ะ เศษหญ้าสองแปลงมาคลุมก็อัปเดตนิดนึงเนาะ เพราะว่าปลูกไปตอนที่เป็นเมล็ดอยู่ตอนนี้ก็ กี่วันแล้วเนี่ย สิบวัน สิบ สิบเอ็ด สิบสองวันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาก็ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ถอนออกมาให้เหลือต้น ให้เหลือหลุมละต้นแล้วค่ะเนี่ย เรียงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ สวยงาม อันนี้คือเป็นถั่วพุ่มที่เก็บเมล็ดต่อมาอีกทีจากที่เคยปลูกนะคะ แล้วก็กุหลาบ <laughs> กุหลาบเทสนะคะ ถึงแม้ว่ากิ่งจะดูไม่ดีนะ แต่ว่ามัน มันเห็นแล้วแหละว่ามีแบบว่าเนี่ยค่ะ ยอดแทงใหม่ออกมาค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอใบเขาขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะตัดแต่งค่ะ ฝั่งนู้นเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็เป็น หอมหัวใหญ่นะคะ ก็เอาไอ้ตัวหญ้ามาคลุม เพราะว่ามันเริ่มที่จะมีวัชพืชนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เอามาคลุม เพราะว่าคราวที่แล้วมันหมดไปแล้วล่ะ ที่ตัวคลุม เพราะว่ามันเป็น วันตอนนั้นเราใช้ขุยมะพร้าวค่ะ ตอนนี้ก็หมดละ หญ้าเหลือแค่คลุมได้แค่ครึ่งเดียวค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะตัดได้เพิ่มนะคะ อันนี้วันนั้นตัดกะเพราไปแล้วนะคะ นี่ วันนี้ถือว่าเดินเล่นดูสวนผักของเราแล้วกันเนาะ เนี่ย มันก็ขึ้นใหม่มาเห็นไหมเนี่ย เป็นใบเล็กๆนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ เริ่มจะส้มแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่าแดดเริ่มร้อนเนาะ แปลงนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะ ยังไม่ ตอนนี้มันจะมีวัชพืชผสมมาด้วยที่เป็นผักกาดเขียวนะคะ แต่ว่าน้ำอาจจะลดไม่ค่อยถึง เดี๋ยวต้องลดเพิ่มค่ะ ก็เดี๋ยวอันนี้รอดูไปก่อน อันนี้ก็โรยๆไปเมล็ดก็หมดอายุ แต่ก็คือพอที่จะเห็นนะ ว่าแบบ มันขึ้นมาเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าอันไหนคือผักกาดอะ น่าจะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยเป็นวัชพืช อุ๊ย <laughs> เนี่ยค่ะ วัชพืช แต่อย่างเงี้ย น่าจะใช่ เล็กๆ เดี๋ยวรอดูก่อนค่ะ แล้วก็เหลือแปลงนี้ค่ะ รื้อทุกอย่างเลย เพราะว่ามันมี มีมีหญ้าคาเยอะมากแล้วแบบมีหญ้าคาออกเป็นเส้นแบบว่าข้างในเต็มเลยมันเลยแบบ เราก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมต้นไม้เราไม่ <laughs> ไม่สวยแบบว่าปลูกแล้วไม่ค่อยสวยรอบนี้นะคะ เพราะว่าดินแน่นมาก ก็เลยเอามารื้อแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เห็นความแบบว่าดินไม่ร่วนนะคะ แล้วก็ จะมีต้นลาเวนเดอร์ต้นหนึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องเอาออกแล้วเดี๋ยวเกลี่ยใหม่ แล้วก็พรวนดินใหม่หมดเลยค่ะ นี่ วันนี้ก็มาอัปเดตสวนผักนิดหน่อยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ค่อยมาทำสวนด้วยกันต่อนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ